สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ป่าอเวจีนั้นกว้างใหญ่มากป่าทั้งผืนมีอาณาเขตประมาณสิบเท่าของอาณาเขตของอาณาจักรเทียนเซเวียน มันเริ่มจากทางใต้ของเมืองเทียนหมิงและยาวไปจนถึงตอนใต้ของทวีป นี่เป็นหนึ่งในผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปและเป็นหนึ่งในสิบอันดับผืนป่าที่อันตรายที่สุด มีข่าวลือว่าส่วนลึกของป่านั้นเป็นสถานที่ต้องห้ามซึ่งเป็นที่ที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญจินกังก็ยังไม่กล้าเข้าไป เมืองหลวงของอาณาจักรเทียนเซเวียน เมืองเซเวียนเทียนนั้นอยู่ทางทิศใต้ หากพวกเขาจะกลับจากเมืองเซี่ยยี่ พวกเขาจะต้องผ่านป่าอเวจีหรืออ้อมป่าก่อนที่จะลงใต้ แน่นอน หากเพื่อความปลอดภัย พวกเขาสามารถเดินทางไปทางตะวันตกเฉียงใต้จากเมืองเทียนหมิงและกลับไปทางใต้ซึ่งจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่านัก หากหยุนลู่เดินทางผ่านป่าอเวจี เจียงอี้และคนของเขาจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างง่ายดายโดยซ่อนตัวอยู่ในป่าอเวจีและรอหยุนลู่มาและฆ่าเขาเมื่อเขาผ่านมา จากนั้นพวกเขาก็สามารถถอยกลับเข้าไปในป่าและหลบหนีออกมาได้อย่างง่ายดาย ทุกอย่างนั้นไม่แน่นอนไม่มีประโยชน์ที่จะหารือเพิ่มเติมอีกเจียงอี้และกลุ่มของเขาเพิ่งจะขุดหลุมและรีบรุดหน้าไปโดยไม่ได้พักผ่อนเลย วันเวลาผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วสำหรับเจียงอี้และจ้านอู่ซวงเพราะพวกเขาฝึกฝนไปตลอดทางและเวลาก็ได้ผ่านพ้นไป แต่สำหรับเฉียนว่านก้วนนั้นเขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ขมขื่นมาก เถาอู้นี้เดินทางได้อย่างมั่นคงมากแต่ก็มีบางอย่างที่กระแทกมันบ้างบางที นอกจากนี้เฉียนว่านก้วนนั้นคุ้นเคยกับชีวิตที่อยู่เยี่ยงราชา แต่ตอนนี้เขาจะกินได้ก็ต่อเมื่อเขาหิวและทำได้เพียงกอดหนามแหลมๆเมื่อเขานอน ในหลายวันที่ผ่านมานี้น้ำหนักของเฉียนว่านก้วนก็ลดลงไปหลายกิโลกรัม แต่เขาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งและไม่ได้ตะโกนหรือบ่นอะไรออกมาเลย ในวันที่หกในที่สุดพวกเขาก็มาถึงชายแดนของทั้งสองอาณาจักร หยุนลู่ยังคงอยู่ระหว่างการเดินทางในขณะที่สมาชิกของพวกเขาเตรียมพร้อมในการซุ่มโจมตีอยู่ใกล้ๆแล้วพร้อมที่จะฆ่าได้ในทุกช่วง จ้านอู่ซวงเริ่มยุ่งขึ้นขณะที่เขาส่งคนของเขาไปสอดแนมพื้นที่ทั้งหมด จากนั้นเขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญลับไม่กี่คนออกไปสอดแนมสถานการณ์ในดินแดนอาณาจักรเทียนเซเวียน ส่วนเฉียนว่านก้วนไม่ได้ทำสิ่งใดเลยนอกจากย้ายร่างไปนอนในถ้ำ เครื่องรางสื่อสารของเจียงอี้สว่างขึ้นทุกๆวันซึ่งทำให้เขารับรู้ตำแหน่งของหยุนลู่ได้อย่างเต็มที่และทำให้เขาคาดการณ์ได้ว่าเส้นทางไหนที่พวกเขากำลังจะไปตามที่คาดไว้ หยุนลู่มุ่งตรงไปยังเมืองเทียนหมิงก่อนที่จะกลับไปยังเมืองเซเวียนเทียน สามวันต่อมาเส้นทางของหยุนลู่ก็เป็นไปตามที่เจียงอี้และคนอื่นๆคาดไว้ และพวกเขาทั้งหมดนั้นก็เริ่มเข้าไปซ่อนตัวในป่าเวจีเพื่อจัดเตรียมแผนต่างๆการฆ่าหยุนลู่และคนของเขานั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ปัญหาก็คือเส้นทางการล่าถอย เมืองเทียนหมิงนั้นเป็นหนึ่งในเมืองหลักทางตะวันออกของอาณาจักรเทียนเซเวียน มันมีทหารราวๆแสนกว่านายและมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวอย่างน้อยก็ราวๆพันคน ซึ่งป่าอเวจีนั้นอยู่ห่างจากเมืองเทียนหมิงเพียงพันกิโลเมตร หากกองทัพเดินขบวนจากเมืองด้วยความเร็วเต็มกำลัง มันจะใช้เวลาเพียงครึ่งวันในการยกทัพมาถึงป่าแห่งนี้ ทั้งสามคนเริ่มเดินทางใต้ดินอีกครั้งในขณะที่ทหารสามพันนายหายลับไปในอาณาจักรเทียนเซเวียนอย่างเงียบๆเจียงอี้ไม่เห็นใครสักคนเลยแต่หากพวกเขาถูกส่งไปทำภารกิจที่อันตรายเช่นนี้ พวกเขาจะต้องเป็นหัวกะทิในหมู่อัจฉริยะ หากสองตระกูลวางแผนกันอย่างรอบคอบแล้ว พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหน่วยลับของอาณาจักรเทียนเซเวียนจับได้เลย วันต่อมา เจียงอี้และกลุ่มของเขามาถึงป่าอเวจีในขณะที่กองทัพของพวกเขามาถึงทีหลัง จากนั้นจ้านอู่ซวงก็เริ่มวางแผนการ ส่วนเจียงอี้นั่นก็ช่วยไม่ได้นอกจากมองดูเขาด้วยความชื่นชมในเรื่องการวางกองกำลังทหารอย่างสงบนิ่งได้อย่างไร ประมุขน้อยเหล่านี้นั้นไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง พวกเขาอาจไม่ได้นำทัพไปรบ แต่ประสบการณ์ด้านกองทัพของพวกเขานั้นช่างยอดเยี่ยม แม้ว่าพวกเขาจะเข้าไปสู่กองทัพโดยไม่พึ่งพาตระกูลของพวกเขา พวกเขาก็จะไต่เต้าและโดดเด่นขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากคนอื่นๆแน่นอน เฉียนว่านก้วนก็ยุ่งเช่นกัน ดังนั้นเจียงอี้จึงไม่เข้าไปรบกวนพวกเขา เขาเป็นเพียงผู้ดูแลในเรื่องข้อมูลและสังหารศัตรูในช่วงเวลาสุดท้าย ซูรั่วเสวี่ยส่งข้อมูลบางอย่างมาโดยระบุว่าหยุนลู่นั้นเป็นผู้นำกองทัพและมุ่งตรงไปยังเมืองเซเวียนเทียน หากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น พวกเขาจะผ่านที่นี่ในอีกสองวัน ตั้นอู่ซวงและคนของเขาได้เตรียมเส้นทางเพื่อล่าถอยแล้ว ขณะที่เขาขอให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนขุดอุโมงค์ไว้หลายแห่ง เมื่อพวกเขากำจัดหยุนลู่แล้วคนของพวกเขาก็จะพากันหนีไปทางอุโมงค์ แม้ว่ากองทัพจากอาณาจักรเทียนเซเวียนจะนำทัพมาด้วยความเร็วที่สูงที่สุด พวกนั้นก็คงต้องใช้เวลาหลายวันในการติดตามพวกเขาได้ ด้วยความสามารถของตระกูลจ้านและตระกูลเฉียนแล้ว อัจฉริยะทั้ง สามพัน คนนี้จะหายลับไปอย่างไร้ร่องรอย เอาละเจียงอี้ยังคงนั่งและฝึกฝนเมื่อจ้านอู่ซวงและเฉียนว่านก้วนกลับมา พวกเขาทั้งคู่มั่นใจอย่างยิ่งจ้านอู่ซวงกล่าวออกมาว่า หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันฝังศพของหยุนลู่ เจียงอี้ยักหน้าและฝึกฝนต่อไป ส่วนจ้านอู่ซวงและเฉียนว่านก้วนก็เริ่มพักผ่อนและฟื้นฟูพลังในการต่อสู้ครั้งใหญ่ เพื่อรอการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่นี้ ในวันที่สาม เจียงอี้และคนอื่นๆตื่นแต่เช้าและทานอาหารเลิศรส พวกเขาทั้งหมดซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อรอให้กองทัพหยุนลู่มาถึงอย่างเงียบๆรายงาน เป้าหมายอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณร้อยกิโลเมตร พวกเขาจะมาถึงในอีกประมาณหกชั่วโมงขอรับรายงาน เป้าหมายอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสามสิบกิโลเมตร พวกเขาจะถึงอีกประมาณสองชั่วโมง หน่วยลับรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนเจียงอี้นั้นก็ทำการสำรวจอย่างรวดเร็วและเห็นเพียงคน หนึ่งพัน คนรอบๆมีผู้เชี่ยวชาญไม่มากเช่นกันเขาอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความงุนงงว่า พี่อู๋ซวง คนของเจ้าที่ดักซุ่มนั้นอยู่ไหนกัน เจ้าแน่ใจหรอว่าพวกเขาจะไม่หนีไปในภายหลัง จ้านอู่ซวงปล่อยรอยยิ้มจางๆออกมาและพูดว่า ไม่ต้องกังวลไปพวกเขาซุ่มโจมตีออยู่ทุกที่เจ้าไม่ต้องลงมือก่อนเลย เจ้าควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวในตอนที่มันถึงคราวจำเป็นจริงๆเท่านั้น ก็ได้ เจียงอี้นั้นจัดการได้ง่ายมากเพราะหยุนลู่มีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดเพียงสองคนเท่านั้นและมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นที่ห้าไม่มากนักมันไม่มีความกดดันสำหรับเขาเลย และหากคนพวกนี้ไม่สามารถฆ่าศัตรูได้มันก็ยังไม่สายที่เขาจะเข้าไปช่วย สองชั่วโมงต่อมามีแรงสั่นสะเทือนจากบริเวณด้านหน้า ม้าศึกทั้งหลายต่างควบไปมาแต่ก็ไม่ได้ควบไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนสำรวจไปรอบๆอย่างกังวล ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นหน่วยลับที่ล่วงหน้ามา ทันใดนั้นพื้นผิวดินก็ระเบิดออกและเงาดำหลายเงาก็ลอยออกมา คนเหล่านี้ล้วนแต่สวมชุดที่ซ่อนกายและทุกๆคนก็ดูเหมือนมือสังหารเทพที่ทั้งหมดนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยว พวกเขาแต่ละคนกวัดแกว่งสาตราวุธระดับสวรรค์และปรากฏตัวออกมาภายใต้เหล่าหน่วยลับล่วงหน้าและฆ่าพวกเขาทั้งหมดนั่นทันที มีจอมยุทธหลายคนที่สวมชุดลึกลับนี้และพุ่งตรงออกมาจากผืนป่าในเวลาเดียวกัน พวกเขาทั้งหมดกำลังกวัดแกว่งหน้าไม้สังหารเทพเพื่อเปลี่ยนให้พวกที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นให้กลายเป็นรังแตน การเคลื่อนไหวของพวกเขาไร้ที่ติ หน่วยลับเหล่านั้นไม่มีทหารยามและไม่มีใครสามารถปล่อยสัญญาณพลุออกมาได้ทันก่อนที่พวกเขาจะตายลงไป คนร้อยคนวิ่งออกมาจากด้านหลังจ้านอู่ซวงและเจียงอี้เพื่อกวาดล้างสนามรบ ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่พุ่งออกมาจากใต้ดินนั้นก็กลับไปยังใต้ดินอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีซากศพและม้าศึกทั้งหมดก็หายไปและพื้นผิวดินก็กลับไปเรียบอีกครั้ง แม้แต่กลิ่นเลือดที่ลอยคลุ้งอยู่ในอากาศก็หายไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจียงอี้นั้นรู้สึกตกตะลึงกับการกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ พวกมันมาแล้ว หนึ่งชั่วโมงต่อมาแรงสั่นสะเทือนนั้นมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้ง ในไม่ช้ากลุ่มม้าศึกชุดดำก็ได้ปรากฏอยู่ในวิสัยทัศน์ของทุกคน เจียงอี้และทุกๆคนเริ่มตึงเครียดและกลั้นหายใจขณะที่รอให้ฝ่ายศัตรูหลงกลแผนการของพวกเขาหยุดก่อน ทันใดนั้นเอง ผู้เชี่ยวชาญผู้ที่อยู่ด้านหน้าจองกองทัพหันกลับมาทันทีและตะโกนว่ากลับไป มีการซุ่มโจมตีส่งสัญญาณไฟฉุกเฉินเดี๋ยวนี้ เหล่ากองทัพอาณาจักรเทียนเซเวียนต่างตกใจแต่พวกเขาก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว พวกเขาทุกคนหันหลังกลับไปและมีสัญญาณพลุลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและระเบิดออกมาราวดอกไม้ไฟ ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวขั้นสูงสุดก็กระโดดออกจากกองทัพอย่างรวดเร็วและอุ้มหยุนลู่ที่ตื่นตระหนกอยู่ออกไปจากกองทัพพวกเขาใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดมุ่งหน้าไปยังเมืองเทียนหมิงในทันที พวกนั้นเห็นพวกเราได้อย่างไร มีผู้ที่มีกายวิญญาณพฤกษาที่สามารถรับรู้ผ่านต้นไม้ได้หรือ จู่ๆจ้านอู่ซวงก็ยืนขึ้นแล้วโบกมือของเขาพร้อมโห่ร้อง ทหารทุกคนโจมตี จอมยุทธนับไม่ถ้วนโล่ออกมาจากทั่วทุกสารทิศและฆ่ากองทัพเหล่านั้น มีทหารหลายร้อยนายที่ซุ่มโจมตีอยู่ในทิศทางที่หยุนลู่กำลังหลบหนีไป พวกเขารีบพุ่งออกจากพื้นอย่างหมดท่าและล้อมรอบพวกเขาทั้งสาม ทิ้งหยุนลู่และผู้เชี่ยวชาญทั้งสองให้ฆ่า เจียงอี้ยืนขึ้นเช่นกัน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นไอสังหาร เขาไม่สามารถให้หยุนลู่กลับไปโดยมีชีวิตได้ มิฉะนั้นหยุนเฟยจะตกอยู่ในอันตรายและความพยายามของทุกคนจะไร้ประโยชน์ เขาสวมหน้ากากของเขาขณะที่ร่างของเขาส่องแสงสีขาวขณะที่เขาใช้ศาสตร์แปรผันดวงจิตและเขาก็หายลับไปในทันใด
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ